ส่องแบบหน้าสดสด Good morning ใครส่องว่าใครตื่นหรือยัง ไปออกกำลังกายกัน ไปรีดออกส่วนไหน มันเกินมารีดรีดรีดไปเลย ไปกับวีวีเลยรีดออกทำอยู่บ้านนี่แหละ ไม่ต้องไปเสียเงินรีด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  เอ้าเปิดเพลงทำไมไม่เข้ากับท่าเต้นเอาสั้น เราอายุเยอะเราต้องเปิดช้าๆค่ะ ค่อยยกขึ้น หนึ่งสองสามมาเลย ยกขึ้น ดังก๊อบแก๊บไหมคะ ซ้ายค่อยๆทำไปค่ะ ออกกำลังกายที่บ้านไม่ต้องไปเสียเงินฟิตเนสมาเลย หนึ่งท่า ง่ายๆค่ะ ซ้ายยกแตะหัวเข่าซ้ายแค่นี้เราก็สุดยอดแล้ว ทำท่า ง่ายๆ อันนี้สำหรับเอว เก่งเอาไว้สักหนึ่งสองสาม ใครลุกก็โอยนั่งก็โอยนอนก็โอยใคร ปวดเอวทำท่านี้ บื้อเสียงดัง กรึกกรึก เปิดเพลงสาวขอนแก่น ตอนนี้ดอกคูณกำลังบานสะพรั่งต้อนรับสงกรานต์ ส่งใจให้เพื่อนๆทุกคน ตื่นกันหรือยังฮะ นั่นแหละสำหรับท่าแรกสำหรับคนที่ปวดเอวรีดเอวเอวขอดใครอยากเอวขอดใครอยากเอวงอน ท่านี้ อยากได้หน้าท้องแบนวีวีทำอย่างไรไปเลยท่าที่สอง เหยียดขึ้นค่ะเหยียดขึ้น หนึ่งอันนี้หน้าท้องขมแมวหรือยังขมแมวขมแมวหรือยัง อึบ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 เอา ถ้าออกกำลังกายทำไม น้องเป็นสาวขอนแก่น ยังบ่เคยมีแฟน มีแต่แลนนำเขา เพลงอะไรคือ ออกนอกคืนนะคะอันนี้คือ สำหรับหน้าท้องแบน ใครอยากหน้าท้องแบนทำเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ช้าๆนะคะเพราะว่าเราวัย ทองเพราะเราวัยคน <laughs> วัยคนแก่ วัยหกสิบสองปีก็ออกอยู่บ้านนี่แหละค่ะ ทำงานบ้าน ดูแลหน้าที่ภาระในหน้าที่ ที่บ้านเราก็ออกกำลังกายไปด้วย เราต้องดูแลตัวเองค่ะ ไม่มีใครมาดูแลให้เราหมุนไป สาวขอนแก่น อันนี้ได้แล้วใช่ไหม เช็คก้นดูซิ ก้นงอนไหมเช็คซิ นี่ เมื่อกี้ได้หน้าท้องแล้วก็ก้นงอน ใครไม่อยากมีหน้าท้อง <coughs> สิเหินฟ้า ก็ยกไปนะคะ ดึงๆ หรือบางคนไม่ถนัดในการยกแขนขาก็เดินกับที่ ดึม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  เดินไป เดินไป ถอยหลัง แค่นี้ มันง่ายที่สุดนะคะ ข้อคิดง่ายๆ บางคน ไปเสียเงินฟิตเนสแพงๆ หุ่นยังไม่เป๊ะเลยใช่ไหมใช่ไหม ทำง่ายๆเนี่ย เดินถอย เปลืองเหงื่อ บ้านเรามัน วันนี้ดีหน่อยอากาศมีลม เช้าๆ สดชื่นวันจันทร์ต้องสีเหลือง วันจันทร์ ดอกคูณเสียงแคน ดอกคูณกำลังบานเหลืองอร่ามงามเรืองรอง เนี่ยเห็นไหม บางคนไม่อยากเดินถอยหน้าถอยหลังก็เดินอยู่กับที่ก็ได้ เหมือนเรา จ็อกกิ้งแบบเบาๆ ท่าง่ายๆทำที่บ้านค่ะ เราต้องดูแลตัวเองไม่มีใครสุขภาพมาที่หนึ่ง เมื่อวานผู้ใดถือเลขบ่ถือมันบ่ถ้าไม่ถูกหวยก็ถูกลอตเตอรี่ชีวิตนี่ดีแล้วล่ะ ดึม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  แกว่งไป แถมให้อันนึง ปวดไหล่เลยเอาหมุนไป หมุนไปเลยไหล่ บางคนยกของมากไหล่สุดใช่ไหม ซึบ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  ไหล่สุด หมุนข้างหลังแล้วก็หมุนไปข้างหน้าค่ะ อุ้ยเสียงกระดูกดังก๊อบแก๊บไหม ทดสอบน้ำหนัก หมุนทดสอบความย่อลงไป หมุนซ้ายหมุนด้านหลังด้านหน้า นี่แหละก็คือวิธีทดสอบ ทดสอบ กล้ามเนื้อของเรา มันก็สลัดอย่างนี้สลัดสลัดนิ้วค่ะ ใครที่เป็นกรดไหลย้อนสลัดบ่อยๆ เอานิ้วประสานกันแล้วดึงออกชุบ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  ชุบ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  อายุเป็นเพียงตัวเลข เลขหกเลขเจ็ดช่างมัน อายุ ชอบออกกำลังกายพี่พี่ชอบ เปิด พี่พี่พี่ สันหลังฝึกมาตั้งแต่เด็กค่ะนั่งตัวตรงเป๊ะเลยวิวิจะไม่ให้ยอมให้ จนอายุ หก สิบสองจะไม่เวลานั่งเห็นไหม สันหลังจะตรงเป๊ะ เราก็จะไม่ปวดหลังไปทำดูนะ ง่ายๆรักนะจุ๊บจุ๊บ ทุกคนไปทำเลยค่ะ ทำดูเลยไปทำดูเลย ทำที่บ้าน